เส้นทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง และเส้นทางเดินเยี่ยมชมสำหรับนักท่องเที่ยว เส้นทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ช่วงเวลาเปิดการท่องเที่ยว ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เข้าประตูมณีนพรัตน์ เลี้ยวซ้ายผ่านห้องจำหน่ายบัตร เลี้ยวขวาเข้าประตูอัตโนมัติ เลี้ยวซ้ายพระระเบียง เดินเรียบพระระเบียงด้านทิศใต้ ออกประตูศรีรัตนศาสดา ผ่านหมู่พระมหามณเฑียร ผ่านพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เข้ากำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านทิศตะวันออก ขึ้นกราบพระบรมศพ ลงจากพระที่นั่ง ออกกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านทิศตะวันตก ผ่านประตูศรีสุนทร ออกประตูเทวาภิรมย์ เส้นทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ หลังปิดการท่องเที่ยว ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เข้าประตูมณีนพรัตน์ เลี้ยวขวาผ่านแผนกแพทย์หลวง เลี้ยวซ้ายแยกกองรักษาการวิเศษชัยศรี เข้าถนนจักรีจรัญ ผ่านประตูพิมานชัยศรี เลี้ยวขวาหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เข้ากำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านทิศตะวันออก ขึ้นกราบพระบรมศพ ลงจากพระที่นั่ง ออกกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านทิศตะวันตก ผ่านประตูศรีสุนทร ออกประตูเทวาภิรมย์ เส้นทางนักท่องเที่ยว เข้าประตูมณีนพรัตน์ เลี้ยวซ้ายผ่านห้องจำหน่ายบัตร เลี้ยวขวาเข้าประตูอัตโนมัติ เลี้ยวขวาพระระเบียง เดินชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ออกประตูศรีรัตนศาสดา ชมหมู่พระมหามณเฑียร ชมหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เลี้ยวขวาหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ผ่านประตูพิมานชัยศรี เลี้ยวซ้ายผ่านพิพิธภัณฑ์ผ้า เลี้ยวขวาแยกอาคารกองพระราชพิธี ออกประตูวิมานเทเวศ ช่วงเวลาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ แบ่งเป็นสี่ช่วงเวลาดังนี้ ช่วงที่หนึ่งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่สองตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่สามตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงที่สี่ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยการเข้ากราบพระบรมศพ สุภาพบุรุษสวมชุดสุภาพไว้ทุกข์ งดสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีสวมชุดสุภาพไว้ทุกข์ โดยสวมกระโปรงหรือผ้านุ่งเท่านั้น ในการนี้กรุงเทพมหานครได้จัดบริการยืมผ้านุ่ง บริเวณในอุโมงค์หน้าพระลาน โดยมีจุดรับคืนที่ประตูเทวาภิรมย์ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดรถรางบริการรับส่ง จากประตูเทวาภิรมย์ไปยังสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สนามชัย และลานจอดรถสนามหลวง